ด่าน 2 Pipe Dream หรือเรื่องเพ้อฝัน ความยากในการเอาตัวรอด ระดับ 2 ไม่ปลอดภัย มั่นคง จำนวน Entity ต่ำ ด่าน 2 นั้นเป็นด่านที่ 3 ของ The Backrooms และเป็นด่านสุดท้ายที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ คำอธิบาย ด่าน 2 นั้นประกอบไปด้วยอุโมงค์คอนกรีตสีดำเทาที่อยู่ในสถานะซ่อมบำรุง มีท่อเรียงรายบนกำแพงและมีช่องระบายอากาศ ซึ่งในบางครั้งมักจะเต็มไปด้วยของเหลวหนืดสีดำ อาจจะเจอประตูได้ในบางครั้ง แต่ส่วนใหญ่จะล็อกหรือพาไปยังทางตัน และห้องเหล่านี้มักจะมีชั้นวางของที่มีของหลายประเภท โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ ในบางส่วนของโถงทางเดินในด่าน 2 อาจจะร้อนได้ถึง 43 องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น ส่วนใหญ่มักจะอยู่ในพื้นที่ที่เสียงเครื่องจักรดังมากที่สุด ซึ่งมักจะเป็นตรงปลายสุดของโถงทางเดิน Entity บางตัวที่พบได้ในด่านนี้ก็นับว่าอันตรายที่สุดใน Backroom เสียงที่เกิดจากช่องระบายอากาศนั้นมาจากพวก Crawler คุณสามารถพบมาร์คได้ในห้องน้ำพนักงานในด่านนี้ นอกจากนี้ยังมีพวก Smiler Facing เด็ก Clem Hound Insanity Dead Moth ตัวผู้ Burster และ Skin Stealer สิ่งเดียวที่คุณควรรู้และควรทำก็คือวิ่งถ้าคุณเจอพวกมัน ส่วน Entity ในภาพนั้นไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร เช่นเดียวกันกับชะตากรรมของผู้ที่ถ่ายภาพนี้ ห้อง Office Space EL3A หรือพื้นที่สำนักงาน EL3A Office Space EL3A เป็นห้องสำนักงานในด่าน 2 EL3A มี Power Supply 9 โวลต์ ถึงแม้ว่าไฟในด่านมักจะดับ แต่ก็มีทีวี 20 นิ้วกับแล็ปท็อปที่มี Wi-Fi EL3A นั้นเป็นที่หลบภัยสำหรับหลายคน มีกลุ่ม The Office อาศัยอยู่ มีผู้อยู่อาศัยประมาณ 30 คน ส่วนใหญ่มาหลบภัยหรือมาจากอาณานิคมอื่น มีอาวุธปืนที่ดีในระดับหนึ่ง ต้องพึ่งไฟฟ้า ส่วนอาหารและน้ำอัลมอนด์ BNTG เป็นฝ่ายจัดการให้ Event Office Siege มีกลุ่มโจรจากด่านหนึ่งพยายามจะโจมตีและขโมยของจากห้องนี้ จึงเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนพวกโจรล่าถอยไป มีคนบาดเจ็บ 3 คน ไม่มีผู้เสียชีวิต มีบางคนชอบล้อเหตุการณ์นี้เพราะชื่อดูร้ายแรงกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาก Mark Bathroom หรือห้องน้ำของมาร์ค มาร์คเป็น Entity ที่อยู่ในห้องน้ำพนักงานในด่าน 2 ถึงแม้ว่าจะมีขยะกองโตที่อยู่ในห้องที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีข้อมูลของมาร์คมากนัก สิ่งที่รู้คือเขาชอบเบียร์และไม่ชอบภรรยาจู้จี้ อย่างไรก็ตาม เขาจะเป็นอันตรายอย่างมากหากคุณไปหยิบเบียร์ของเขา เขาจะโจมตีหรือแม้กระทั่งฆ่าคุณ ถ้าคุณทำตามสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น โดยเขาจะเริ่มปาขยะใส่คุณ ถ้าคุณยังไม่ออกจากห้องไป เขาจะเริ่มเข้ามาทำร้ายร่างกายคุณ ส่วนใหญ่จะเป็นการเตะ และถ้าคุณยังไม่ยอมออกไปอีกก็เตรียมตัวตายได้เลย เพราะเขาจะเริ่มทำตัวเหมือน Skin Stealer และจะถลกหนังคุณ อาณานิคมในด่าน The Survivors หรือกลุ่มผู้รอดชีวิต เป็นกลุ่มที่สำรวจด่านนี้มีสมาชิก 29 คน ผู้นำชื่อออสติน กลุ่มนี้เป็นมิตรและเปิดรับการแลกเปลี่ยนของ นอกจากนี้ยังเก็บของเอาไว้ในกล่องที่พบได้ในชั้น 3 กลุ่มนี้เป็นพวกแรกที่เจอกับ Insanity และมักมีความขัดแย้งกับ Followers of Jerry Office Space EL3A หรือพื้นที่สำนักงาน EL3A เป็นพื้นที่สำนักงานในด่าน 2 และมีสมาชิกกลุ่ม BNTG อยู่ประมาณ 30 คน ทางเข้าและทางออก ทางเข้า ด่าน 2 เป็นหนึ่งในด่านที่สามารถเข้ามาได้จากโลกแห่งความเป็นจริง และสามารถเข้ามายังด่านนี้ได้โดยการเดินสำรวจด่าน 1 ไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังสามารถเข้าจาก The Hub ได้ด้วย ทางออก ตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ ไม่ใช่ว่าประตูทุกบานจะถูกล็อกในด่าน 2 หรือพาไปยังทางตัน เพราะประตูบางบานสามารถพาไปยังด่าน 3 ด่าน 4 หรือกลับไปยังด่าน 1 ได้ ประตูหลากสีที่ดูตลกจะพาไปยังด่าน 283 และการโนคลิปในพื้นที่ที่ร้อนจัดจะพาไปยังด่าน 2.1